หากชีวิตที่พอทนไหว จงก้าวไปพร้อมกับความหวัง รวมกำลังใจให้เต็มพลัง อย่าหยุดยั้งแม้จะมืดมน บนถนนของการต่อสู้ ต่างชีวิตก็ต้องดิ้นรน ถึงหมดแรงก็ต้องอดทน ฝ่าลมฝนให้ถึงจุดหมาย
คนที่ดูหนังกลางแปลงเนี่ยเป็นคนระดับรากหญ้า ซึ่งกลุ่มคนตรงนี้บริโภคซีดีด้วยหนังซีดี เพราะฉะนั้นพอมีเทปผีซีดีเถื่อนเนี่ยดูซีดีอยู่บ้านดีกว่า ยุงก็ไม่กัดฝนก็ไม่เปียกหนาวก็ไม่หนาวหมดเลยหนังกลางแปลง
อันนั้นไม่ใช่นั่งที่วัดทับกระดานไงรถจังหวัดอะสปอจังหวัดอะขับเข้ามานี่ก็ไม่นี่ก็ไม่เอะใจมีเจ๊กเกอร์นั่งกับคนนึงแล้วก็คนที่อยู่ฝ่ายบุคคลที่อยู่ในร้านเป็นคนฝ่ายจัดนั่งมา มาจับมือผมหันไปอ้าวตำรวจ
ถึงเวลาจะผ่านมานานกว่าสิบปีแล้วแต่ยานสะทองรอดชายวัยสามสิบเอ็ดปีชาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีก็ไม่อาจทิ้งอาชีพคนรับจ้างฉายหนังที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเขาและครอบครัวให้มีกินมีใช้ แม้ครั้งหนึ่งเขาต้องถูกจับกุมดำเนินคดีในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์
เขาบอกว่าเอ้ยนุ่มเขาโทรไปแจ้งว่าจับเองเนี่ยว่าจับเจ้าของนั่งอ่ะเดินเดินมาถ่ายเอ้ย อะไรเรื่องแฟดแฟดมันแวบๆอ่ะเขาถ่ายเพื่อทำท่าจะยึดของจะยึดพวกตู้เนี่ย จะยึดของของโควิดหมดเลยจะยึดเป็นห้องเขาอ่ะ
รายได้จากการฉายหนังตลอดทั้งคืนแม้จะเป็นเพียงค่าแรงขั้นต่ำไม่กี่ร้อยบาทที่ยานได้รับแต่ก็หมายถึงชีวิตปากท้องความอยู่รอดของเขาและครอบครัว
กลัวมันจะติดคุก
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายานติดคุก
ก็ก็อย่าติดคุกผมก็ไม่มีไม่มีใครช่วยทำมาหากินอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ข้าวยังแข็งอยู่เลยมีแต่มุดนั่นเลย แล้วก็ทำกับข้าวนี่ก็ทำข้าวพ่อถ้าพ่อทำศพนะ ถ้าพ่อเป็นสัปเหร่อ ถ้าพ่อทำศพผมก็ทำห้าข้าวเธอแม่ป้อนข้าวแม่กินนี้ผมก็ทำอย่างนี้ทุกวันทันทีทันทีถ้าผมไปชาดังถ้าผมไปชาดังพ่อก็ต้องอยู่พอมาทำได้พอซื้อข้าว บางทีก็ทั่งซื้อกับข้าวเงี้ยแม่ อืมไม่ทำก็ต้องทำไม่ทำก็พ่อแม่ก็ไม่มีอะไรกินก็ต้องทำทุกวันต้องทำให้เขา
เอ๊ะ ยานรู้สึกรุ่นรุ่นโอ้ยนานตั้งแต่หลาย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 ปีละ สิบกว่าปีละ
เช่นเดียวกับวิทยาเจริญสุขอดีตครูชั้นประถมศึกษาโรงเรียนวัดศรีเฉลิมเขตวัยห้าสิบหกปีที่ยอมทิ้งอาชีพครูเพื่อมาเป็นเจ้าของหน่วยฉายสิริรัตน์ภาพยนตร์ในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีที่เขาใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก
มาข้างล่างเยอะ มองมา เอา ไปช่วยช่วยช่วยข้างบนคนก็ได้มาข้างล่างเยอะละ เออ จะเล่นหนังต้องเป็นสมาชิกเสร็จปุ๊บมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นที่ว่าไปเล่นหนังที่อื่นไม่ได้มีเมื่อก่อนสาขาที่อยู่กำแพงแสนอยู่ลำตูมนี่พวกเรายังพออยู่ได้ ที่ตอนไล่ๆอย่างหลังในสาขาย้ายไปอยู่บ้านโป่งกับธรรมกาซึ่งไกลบ้านเรามากเนี่ยเราก็พยายามหาที่มันไอตัวไหนที่จะช่วยให้เราอยู่รอดได้อะเรื่องของเรื่องอะพี่นุยังจำไอ้นี่ได้ป่ะคดีที่เราเป็นความเรื่องหนังเรียกค่าว่าวีรบุรุษอะจำได้ป่ะ เอาเอางี้ตุ๊กตุ๊กอยู่บ้านป่ะตอนนี้เดี๋ยวอาจจะไปที่บ้านกัน เป็นไงพี่นุสบายดีเหรอ เล่นดนตรีด้วยดิจะหาเครื่องปั่นเสียจะหาเครื่องปั่นเสียงโง่เนี่ย จิจ๊ะจิจ๊ะ
เออจิจ้า
อืมเดี๋ยวนี้ดีไหมครับ
อุ้ย
อืมคดีมีครั้งไอ้พนมทวนซึ่งมีเปิดร้านจำหน่ายหนังที่ เขาก็ซื้อกากหนังมาแล้วมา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 ให้เล่นอ่ะถือถือว่ากากหนังแล้ว เราก็ไปจับตรงนั้นมา นี่จู่ๆวันหนึ่งที่เราโดนนี่ก็คือ เราก็เอาเอาหนังจากที่นั่นแหละมาฉายซึ่งเจ้าของร้านที่จำหน่ายฟิล์มเขาก็บอกว่าฉายได้ฉายได้ไม่มีปัญหาเสร็จแล้วจู่ๆเรามาโดนจับทุกคนก็พากันขยาดมันก็เชือดเชือดไก่ให้ลิงดูมาเชือดเอาเราเลย <laughs> ก็เลยพวกเราก็ ทำไงก็รวมตัวกันก็ไม่ติดเพราะว่า ทุกคนก็คือลักษณะที่ว่ากลัวจะไม่ได้ฉายหนัง
อย่างหนังชุดองคุลิมานเนี่ยแต่บริษัทผู้สร้างเขาก็ไม่มีแล้วนะตอนนี้ ผมซื้อหนังชุดนี้มาเนี่ยตอนนั้นซื้อมาพร้อมโลงด้วยในช่วงที่ช่วงปลายที่ผมทำเนี่ยเราซื้อแบบ
ทั้งสองคนยังโชคดี
แต่สายนี้
รอดพ้นการถูกดำเนินคดีมาได้เมื่อเจ้าของสายหนังขุนแผนภาพยนตร์ในอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
เราซื้อมาเนี่ย เราก็สู้ขาแกเขาก็ไปผันตัวไปทำ สักเรื่องหนึ่งแล้ว
ไม่อาจนิ่งนอนใจ
สาขาแม่แสนเปิด
มองดูเพื่อนร่วมอาชีพตกเป็นจำเลย
เราเปิดมาก่อน เขาบอกว่า
ในคดีละเมิดลิขสิทธิ์หนังจึงได้วิ่งช่วยประกันตัวในความผิดที่ทั้งสองทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
เครื่องฉายภาพยนตร์พร้อมอุปกรณ์การฉายหนึ่งชุดจอภาพยนตร์หนึ่งผืนเตาฉายภาพยนตร์หนึ่งเตา
มันอย่างนี้
หัวเครื่องฉายจำนวนหนึ่งหัว เลนส์สโคปจำนวนหนึ่งตัวพร้อมอุปกรณ์และสิ่งของอื่นๆดังกล่าวเป็นของกลาง
ในเมื่อมันมันเราละเมิดลิขสิทธิ์แต่มันมายึดไอ้ของพวกอุปกรณ์ฉายเงี้ย
อืมแต่ถ้าถามว่ามันเกินกว่าเหตุไหมมันเกินกว่าเหตุแน่นอนเพราะหนัง มูลค่าก๊อปปี้ตอนนั้นหนังฉายมาต้องหลายปีแล้ว มูลค่าหนังเรื่องนี้คิดว่าซื้อขายกันนะไม่เกิน สองสามพัน บาท แล้วก็ราคาที่เขาให้เช่าก็ราคาสมาชิกสองร้อยผมถามว่าหนึ่งร้อยบาทกับค่าซื้อฟิล์มเรื่องนี้เลยเนี่ยราคากากหนังที่เขาซื้อเนี่ยสองสามสองสามพันบาทไม่เกินนะครับกับอุปกรณ์ที่จะยึดไปเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เนี่ยล้านหนึ่งซื้อได้หรือเปล่า ซึ่งมันเทียบกันไม่ได้ครับ
เครื่องฉายหนังมันเป็น เหมือนกับศิลปะที่มันมีมีมี มันมีชีวิตแล้วมันมันมันมีความงามมีโอ้โหสง่างามมากเนี่ยเนี่ยมองมองดูแล้วเนี่ยเวลาเราเห็นแล้วมันมันถือว่ามันเป็นศิลปะที่ มันลึกซึ้งอ่ะมันมันเหมือนกับคน บางครั้งนึกโมโหมันอยากจะถ้าเป็นคนก็เรียกว่าแทบจะต้องเอาไม้ตีไม้เคี่ยนมันเก็บไว้นานๆแล้วบางทีไปไปฉายปั๊บมันจุดไม่ติดเงี้ยโอ้โหเครียดนะถ้าบอกเขาตีได้ตีแล้วแต่ถ้าเป็นลูกเป็นเต้าก็ตีแล้ว แต่ถ้าเกิดวันเราจุดบางวันนั้นจุดแปะเดียวติดเงี้ยโอ้โหยิ้มเราก็ยิ้มชื่นใจเออเหมือนกับเออลูกเราทำดีไว้เงี้ยเงี้ย แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดที่มันจุดสามสี่ทีไม่ติดตายแล้วเรียงนะอยากจะด่ามันมั่งอยากจะอะไรมั่ง รวมรวมสารพัดในนี้ ตัวนี้คือตัวสำคัญเนี่ยตัวจุดตัวจุดเตาถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ย หลอดจะไม่ทำงาน
ความนิยมของหนังกลางแปลงที่ลดน้อยลงทุกวัน
หลอดเนี่ยติดไฟ
จนรายได้จากการฉายหนังไม่สามารถเลี้ยงตนเองได้
ตู้ลำโพงเรา คือเล็กๆเรามาลงซ้อม
ทำให้ผู้ประกอบอาชีพหลายรายเริ่มมองหาทางออก
ตู้นั้นก็ใส่ไว้เวลานั้นก็ซ้อมเอง
ด้วยการทำอาชีพเสริมเพื่อให้ตนเองและครอบครัวอยู่รอด
ว่างๆก็มาซ้อมเพลงแข่งเพลงซ้อม นี่เป็นชุดของดนตรี
ไม่เว้นแม้แต่หน่วยฉายสิริรัตน์ภาพยนตร์ซึ่งเมื่อสิบปีก่อนเคยได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งในอำเภอสองพี่น้อง
ครับเรื่องเครื่องเสียงเรื่องเครื่องเสียงนี่ต้องทำเอง แล้วเดี๋ยวมีนักร้องมาช่วย สิบกว่าปีที่แล้วเมื่อก่อนเท่าไหร่ก็เท่ากันแต่ตอนที่ตอนที่ตอนที่กำลังบูมอ่ะใครชวนแข่งเมื่อก่อนเอาสมาชิกก็เยอะพอสมควรแล้วช่วงนั้นคือกองเชียร์เยอะยุคนั้นเป็นยุคของเราอะเรามีของอยู่แค่นี้นะแต่เวลามีคนมาตั้งคู่อย่างเนี้ย พวกรู้เพื่อนรู้เงี้ยแต่เพี้ยนรู้เนี่ยแต่เพี้ยนเขาก็จะถามว่าเอ้ยเอาไหมตู้เอาแท่นไหมเออเอามารวมกันให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่แล้วก็สู้กันไปอัดเสียงแข่งกันเงี้ยถ้าในสองพี่น้องนะจะพูดว่าอันดับหนึ่งก็น่าจะได้ เอาอันที่ดีๆอะ แค่นี้ก็หากินได้แล้ว เพราะว่าตู้อยู่ที่วัด อย่างเครื่องเสียงนี่จะแยกกันเลยชุดฉายหนังและส่วนชุดฉายหนังนี้คือส่วนส่วนนี้จะเป็นชุดส่วนดนตรีที่ เวลาหยุดงานปั๊บส่วนหนึ่งก็อยู่บนรถบ้าง แต่อีกส่วนหนึ่งคือที่เราพอจะเอาลงมาอย่างนี้เนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยเดี๋ยวจะไปเล่นย้อนยุควันนี้ อ๋อต้องทำเองคือวันนี้งานเล็กๆค่าแรงจะได้ประหยัดค่าแรงได้คนปล่อยต้องผูกแน่นๆหน่อยวันนั้น ให้เด็กไปฉายหนังกันหมดเลย ตู้เตอร์หล่นมาแตก เขาไม่ได้รัดไป ตู้แตกดอกลำโพงพังเสร็จแล้วไปงานอะไรนะงานไม่ได้ตังค์ด้วยงานไปช่วยเขาวันนั้น
ตอนนี้ก็คือเอ่อ ทางคุณแม่ผมก็มาเป็นยี่ปัวทรงไข่ คือหนังอย่างเดียวตอนนี้คือมันคงจะมาพึ่งธุรกิจหนังอย่างเดียวคงไม่ได้ แต่หนังเราก็ไม่ทิ้ง ทุกวันนี้เพราะว่ามันมันมันก็เหลือลูกค้าเดิมๆที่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 ยังมีลูกค้าอยู่ แต่ว่าถามว่าเวลาหน้างานเนี่ยงานยังเยอะไหมยังเยอะ มีนาเมษายังเยอะแต่มันจะมีเหลือเฉพาะงานวัดกับงานแก้บนงานหลักๆ
ย้อนยุคนี่มันก็มันมันมันเริ่มมา จากจากดนตรีดนตรีงานกินเลี้ยงนี่แหละ เสร็จแล้วพอดนตรีงานกินเลี้ยงแล้วก็ มันก็เป็นความบังเอิญที่ย้อนยุคเขาฮิตกันเอามาลำกันย้อนยุคฮิตก็ ก็จับจุดตัวนี้คือแต่ที่บ้านยังไม่ไม่เล่นสดนะก็เล่นอย่างเงี้ยเล็กๆเนี่ยได้แล้วก็มากำนันก็มารับให้วัดฉัตรทอง ตอนนี้ยังเล่นอยู่ประจำวัดฉัตรทองสงกรานต์ วันที่สิบสามทุกปีจองข้ามปี พี่น้องที่จะเดินทางมาแก้บนนะครับถวายกับแม่ตะเคียนทองนะครับนะก็ขอเชิญชวนนะครับจุดธูปเพื่อสักการะกันก่อนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับกับแม่ตะเคียนทองในคืนวันนี้ สรุปด้วยข้างหลังไม่บอกว่ารวยรวยรวยอยู่ข้างหลังเนี่ย สิ้นสุดกันที น้องมีผัวใหม่ไปนาน แม่ดอกนอกก็มา ให้ทางเอื้อหนุนบุญแรง เฮ้ย ใจลงน้องแม่จากลงจากสองแสน
เพี้ยนบุญกล่ำวัย ห้าสิบหก ปี เจ้าของหน่วยฉายรังสรรค์ภาพยนตร์ในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมและสมาชิกในครอบครัวกำลังช่วยกันตระเตรียมอุปกรณ์ฉายหนังอย่างตั้งอกตั้งใจ หลังจากได้รับโทรศัพท์จากเจ้าภาพพร้อมกับความหวังที่จะได้รับโอกาสในการกลับมาฉายหนังอีกครั้งในงานฉลองอุปสมบท
ตามกำหนดเวลาที่ทางคณะเจ้าภาพ ได้บอกหรือเชื้อเชิญกับบรรดาท่านที่เคารพและบรรดาพี่น้องที่จะเดินทางมาร่วม รับเจ้านาคในวันนี้ในเวลา สิบนาฬิกาเพราะฉะนั้น
อย่างและอย่างก็ปีนี้ งานก็ไม่ค่อยดี เรื่องหนังเรื่องอะไรเนี่ยก็แค่ไม่เขาเอาหนังนะจะแถมเครื่องไฟให้เขาเขาก็บอกหนังเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนดู
ก็มันเอาอะไรนะมาดูกันดีมาดูกันหมดหนังก็ไม่มีคนดู
เออ แต่ซีดงซีดีดูกันหมดเงี้ย อืมเราจะบอกเอาหน้าคุณละไม้เดี๋ยวหาหนังผมก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะแถมเครื่องไฟให้เขาก็ยังไม่เอาแล้วชีวิตหนังมันจะอยู่ยังไง
นอกจากเพี้ยนจะต้องออกไปรับจ้างทำงานนอกบ้าน ทุกเช้ายังต้องช่วยภรรยาเตรียมอุปกรณ์ขายก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเส้นเลือดใหญ่คอยหล่อเลี้ยงครอบครัวบุญกลำ
ก็จะทำอย่างนี้ทุกวันถ้าไม่มีงานหนังนะ ก็ทำอยู่อย่างนี้ทุกวัน ถ้าช่วงบ่ายมีเวลาก็จะออกไปหาปูหาปลาอะไร มันจะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาปลดปลา อันนี้ นี่ปลาขยง อุปกรณ์ไฟในงาน จะไฟพัดไฟอะไรก็แล้วแต่เขามีงานที่มีไฟไฟช่อเรามีทั้งหมดเลยพอผมบอกขายไปพวกก็รู้ข่าวก็บอกต่อไปเขาก็มาเลยผมกำลังฉายหนังอยู่งานทอดกฐิน เขามาฉายฉายเขาก็มาถามว่า ขายจริงป่ะบอกจริง พอ คุยกันตกลงกันเรียบร้อยปุ๊บเขาก็กลับ พอกลับผมฉายหนังเสร็จก็ว่าผมก็มานอน นอนคิดนอนคิดร้องไห้นะ
ร้องไห้ด้วย
อืม
ร้องไห้เพราะอะไรอ่ะ
ก็ของนี่ไง
อืม ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เขาว่าของเนี่ย เรารักมาก สร้างด้วยหยาดเหงื่อตัวเอง ผมเริ่มจากศูนย์มา
วันนี้มีงานถือว่าฟุกนะเนี่ย <laughs> โอ้ตกห้าเดือนแล้วมั้งเนี่ย ฉายงานสุดท้ายวัดดอนกลางไม่ถึงห้าเดือนละสามเดือนสามเดือนได้
นี่เป็นงานแรกในรอบสามเดือนที่สิริรัตน์ภาพยนตร์และทีมงานเกือบสิบชีวิตกลับมาสร้างความบันเทิงและความสุขให้กับกลุ่มคนดู
เอาหมดไปเนี่ย เฮ้ยแล้วโอ้วันนี้ไม่มีอะไรเลี้ยงเลยเนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับ ตั้งสมัยก่อนที่เราเขาเขาเล่นแต่วงเราฉายหนัง ผูกพันกันเรื่อยมาจนทำให้เขามาสร้างหนังเมื่อก่อนเขาขับรถนะขับรถสิบล้อสิบล้อทุกข้าวสารไปส่งเชียงรายเชียงใหม่อะไรเงี้ยกลับมาก็ซื้อลำไยลำไยมาฝาก แล้วความผูกพันตรงนี้เราก็เลยมันก็สืบเนื่องกันมาตลอดเขาบอกว่ามีเพื่อนไหมนึกถึงเขาก่อนเลยคนแรก
แล้วหนังมาเอาไง
นี่นี่อยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเออกองเดิมนะอ่ะมานี่ตาเพียรไหนๆมาช่วยแล้ว ร่วมด้วยช่วยกัน หน้าตัด ฮะ ไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่าไม่รู้จอดตั้งนานแล้วเนี่ยฮัลโหลให้ติดกันแล้วกัน แน่นึงแล้ว เผา เผานานขาด อ้าวได้ได้
บอกรถก็ติดก็ติดเกิน
หนังกลางแปลงเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะว่าเป็นธุรกิจของเจ้าของนะ หนังหนึ่งจอเนี่ยหนึ่งเลยนะ พนักงานลูกลูกจ้างที่ยกของเนี่ยหนึ่งละอีกกี่ปากท้องที่รอคอยจากยอดหนังกลางแปลงนี่ สองแม่ค้าที่ติดตามขายของตามหนังอ่ะ อีกหลายครอบครัว แล้วก็เสน่ห์ของมันก็คือฉายแต่ละครั้งแต่ละที่ก็จะมีแฟนๆเนี่ยผู้ชมเนี่ยที่เป็นแฟนประจำเนี่ยคอยมาดูแล้วได้ได้สัมผัสกับคนที่ดูหนังจริงๆอย่างอย่างหนังโรงอย่างเงี้ยเราไม่ได้มาสัมผัสกับคนดูจริงๆว่าอารมณ์คนดูนะณที่ดูหนังตอนที่ช่วงสนุกสนุกตอนที่ช่วงมันมันตอนที่ช่วงมันบู๊เนี่ยมันเป็นยังไงแต่หนังกลางแปลงเหมือนเราอยู่ในใจของคนดูเลยนี่คือเสน่ห์ของมัน
การมาช่วยขนอุปกรณ์ฉายหนังให้กับวิทยาในวันนี้เป็นเหมือนกับการแสดงความยินดีกับเพื่อนที่ถูกว่าจ้างให้กลับมาฉายหนังอีกครั้งแต่สำหรับคนที่ไม่มีคนจ้างได้แต่นั่งมองโอกาสที่เพื่อนร่วมอาชีพได้รับอย่างสะท้อนใจ เมื่อคิดว่าอาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงกำลังเดินทางใกล้ถึงจุดจบ
แล้วเอาเอาหนังอะไรดีวะเนี่ย
ก็หนังบู๊สองเรื่องหนังไทยหนึ่งเรื่องที่ตกลงกัน
โอ้ เรื่องเดียวก็พอแล้ว
ฮะ ตกลงกันเท่าไหร่อ่ะ
สี่พันอะไรมากมาย
<laughs>
สี่พันจะเอาต้องห้าเรื่องเลยเหรอ
ใช้ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าทำกิจการอะไรได้ดีเนี่ยก็เราก็จะหาเขาทุกทีเลยส่วนใหญ่ปีหนึ่งเราก็จะบอกว่าถ้าเรามีรายได้เท่านี้เท่านี้เราก็จะหาหนังแก้บนให้แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยก็หาท่านอาจารย์หนังศิริรัตน์ภาพยนตร์เนี่ยฮะมาทำการฉายแก้บน
นักร้องจะเยอะด้วยนะฮะแต่วงคณะเนี้ย
เสร็จกันแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยเดี๋ยวไปใส่แววนั่งลาลีไอ้ที่มันโป่ง
นะ
เดี๋ยวกลับมามืดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลง
เดี๋ยวต้องขอนามบัตรไว้หน่อยแล้ว เดี๋ยวปีหน้าไล่ทหารไม่ถูกจะบวชตัวเอง
ลงจอมืดมืดค่อยลงก็ได้เพราะหนังไปจะถ่ายก็สองทุ่มกว่า ฝนที่จอตอนนี้หยุดตกแล้ว แต่เราเนี่ยจะเจอยันมันโป่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ สาขาหนังมันไม่มีเลยตอนนี้ เมื่อก่อนอาจจะมีอยู่ที่กำแพงแสนเนี่ยที่หนึ่ง ทีนี้อย่างว่าละพอธุรกิจตัวนี้มันน้อยลง บริษัทที่มาเปิดสาขาที่กำแพงแสนก็อยู่ไม่ได้อะไม่พอค่าใช้จ่ายลูกน้องบ้าง แล้วก็ค่าเช่าห้องบ้างค่าอะไรอะไรก็ต้องปิดไปโดยปริยาย เขาตั้งราคาเขาเป็นคนกำหนดราคาขึ้นมา คือเขาเป็นถือว่าเป็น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  ยักษ์ใหญ่อะ ไม่มีใครซื้อหนังแข่งกันตอนนี้เพราะว่าหนังมันออกมาปีไม่กี่เรื่องอย่างว่า ซื้อไปก็ยังว่าหนังกลางแปลงยุคนี้คนมันไม่ไม่ดูกันแล้วอะ และความความเชื่อของคนที่ว่าจะเอาหนังมาแก้บนอย่างนี้พอคนรวยหน่อยก็อย่างที่บอกที่เจ้าภาพบอกอะ ไปเอาลิเก ราคาเป็นแสนหาได้แต่หนังหาแค่สี่พันกัน ต่อแล้วต่ออีก ฮัลโหล โอ้โห เป็นไงวันนี้ได้กี่จอ
สองจอ
หนังทางร้านได้สองจอ
ก็ช่วงนี้ก็วันละ
เปิดไฟไหม
บางวันก็ไม่มี
โอ้ยแต่ว่าเข้าช่วงธรรมศาสตร์ฉันนั่งกี่เดือนแล้วเนี่ยตั้งแกยังไม่มาอยู่นี่ ไม่มีงานเลย
ใช้เนื้อเดียวเนี่ย
ฉายที่วัดศรีเฉลิมเขต
วัดศรีเฉลิมเขต
องค์บากสอง
ราคาหนังจากเจ้าของสายหนังที่ถูกกำหนดโดยเจ้าของธุรกิจ
ที่โชคขึ้นตึกไปแล้ว
และเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ถูกกฎหมายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สร้างแรงกดดันทำให้หน่วยฉายหนังกลางแปลงเล็กๆถูกเบียด
อยู่ตรงสี่ล้านนั่นแหละ ช่าง
จนไม่มีพื้นที่ที่จะยืน
รหัสวินาศโลก
แต่ด้วยความรักในอาชีพฉายหนังกลางแปลงพวกเขา
ก็ก็ถ่าย ที่เมื่อก่อนเมื่อก่อน
จำต้องทำใจยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ฟิล์มดีเปล่าจ๊ะพอนึกตึกคอมเทพโอ้โหเละเทะเลย โอ้แจ่มเลยใช้ได้
ห้ามวันนี้กี่ชั่วโมงก็ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่ง จ่ายเลยฮะอ่ะพรุ่งนี้ไม่ต้องจ่ายจ่ายไปเลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้สายๆมาส่ง เรื่องเดียวพอ งานจ็อบงานจ็อบ งานศิริรักษ์เขตนะครับซึ่งคืนวันนี้นะครับอาจารย์พระขนองครับนะครับได้จัดภาพยนตร์ทำการเสนอขายเพื่อถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายในคืนวันนี้นะครับนะอันได้แก่หลวงพ่อธรรมจักรนะครับซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวบ้านศรีเฉลิมเขตแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงตลอดมาขอเชิญนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับนะเดินทางมาเพื่อรับชมภาพยนตร์กันนะครับในคืนวันนี้ซึ่งเป็นคืนกับพวกเราทีมงานศิริรักษ์ภาพยนตร์ศรีเฉลิมเขตนะครับซึ่งมีโอกาสมารับใช้นะครับท่านเจ้าภาพในคืนวันนี้ ตู้อ๋อ ครับในขณะนี้เราทำการเสนอฉายคุณคริสเตียนนะครับเป็นการตัดสินบนให้กับทางเจ้าภาพในคืนวันนี้นะครับตามที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้โดยท่านอาจารย์ฟ้าขนองเสียคำนะครับ
มันเป็นเพื่อนกู วันแต่งงานมันสองคนน่ะกูพกปืนไปด้วย เมาย้อมใจไปก่อนเลย พอขับรถถึงหน้างานเท่านั้นเอง พี่เดินต่อเลย กูขับรถกลับ เอ้า ทำไมพี่ไม่ยิงมันนะ กูรักมัน
แก่น ครูเขาเท่จังเลยเนาะให้เลือกแฟนตัวเองด้วย
ตอบกับคนที่เขามา มีคิวบูด้วย
โธ่ พี่สองขา
หนึ่งไหนจะถูกบริษัทบีบ บริษัทฟิล์มหนังบีบ ถูกผู้จ้างบีบ แถมคนดูยังไม่สนับสนุนอีก และไอ้พวกเซฟผีซีดีเถื่อนในตัวนี้แหละทำให้พวกหนังกลางแปลงกำลังจะตาย
ได้ข่าวไหม
อยู่อยู่ครูยันตายครับ อยู่ครูอ่า ผมผมใส่จะเป็นรูปสุดท้ายนะดูสภาพแล้ว <laughs> ผมผมน่าจะเป็นรูปสุดท้าย
มันไม่ไหวจริงๆอ่ะคือเราดูสถานการณ์แล้วถ้าไม่ไหวจริงแล้วก็คงจะต้อง ระบายออกในบางส่วนแต่หนังก็คงจะเอาไว้ แต่เครื่องเสียงหนังเนี่ยบางทีอาจจะเออมีใครสนใจก็อาจจะนั่นแต่ถ้าเครื่องฉายจะเก็บไว้เก็บไว้ดู มัน เป็นสิ่งที่ ยังไงอะ เรารักเราชอบมันและอีกอย่างหนึ่ง ก็ ทุกวันนี้ที่ถือว่ามาอยู่ตรงจุดนี้ได้เนี่ยเพราะ หนังเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยต้องคิดว่าเออ มัน ทำคุณให้เราแล้วอย่างว่าเราก็ต้องเก็บไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกสักอย่างหนึ่ง แต่ดนตรีมาทีหลังนะดนตรีมาไม่กี่ปีเอง แต่หนังนั้นผูกพันกันมาตกสามสิบปีก็เลยคิดว่าถ้าหนังเราคงจะไม่มีขาย เก็บไว้
ถึงวันนี้มีคนเห็นคุณค่าของหนังกลางแปลงน้อยลง แต่พวกเขาคนหนังกลางแปลงยังคงดิ้นรนต่อสู้ด้วยความหวังว่าหนังกลางแปลงจะไม่ถูกกลืนหายไปจากระบบสายหนังที่เจ้าของธุรกิจเป็นผู้ควบคุมตลาด
การเปิดอิสระเนี่ยจะทำให้ดีกว่าเพราะเพราะประเทศเรามาประชาธิปไตยจะมาตั้งกฎว่าจะต้องบังคับให้กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ร้านเดียวอย่างเงี้ย ผมถามว่าคนน่ะการบริโภคของคนน่ะความเบื่อหน่ายความเซ็งอย่างเงี้ย มันชีวิตอ่ะมันต้องหลากหลายใหญ่เขาก็ไม่บีบเล็กเล็กก็ไม่ไปขัดแข้งขัดขาใหญ่เปิดช่องทางให้ตัวคนเล็กคนน้อยเขาเดินเนี่ยมันจะเป็นแรงพลังให้ให้อุตสาหกรรมหนังเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปได้ซ้ำ